สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดต้มเครื่องในเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย เครื่องในจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย หั่นชิ้นพอดีคำ ยายก็เอาเศษเนื้อผสมนำจ้า ยายล้างด้วยเกลือกับบักหูดจ้า จะได้ดับกลิ่นคาวของเครื่องใน เครื่องต้มเราก็มีใบบักหูด ข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบตะไคร้จ้า เครื่องปรุงเราก็มีชูรส แล้วก็เกลือจ้า เสร็จแล้วเราจะมาต้มเครื่องในกันเลยจ้า เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ ต้มให้น้ำร้อน เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงใส่ แล้วก็ใบตะไคร้จ้า เสร็จแล้วก็ปิดต้มให้น้ำเดือดก่อนจ้า น้ำเดือดแล้ว เอาเครื่องในเราลงใส่เลยจ้า ใส่เครื่องในลงไปแล้ว ปิดฝา ยายจะต้มเครื่องในสามชั่วโมงจ้า เราต้มเครื่องในมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วจ้า ก็มาเปิดเบิ่ง มันมีฟอง เราก็มาช้อนฟองออกจ้า ช้อนฟองออกให้เบิดจ้า พอเราช้อนฟองออกเบิดแล้ว ก็ปิดฝาต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า เราต้มเครื่องในมาได้สองชั่วโมงแล้วจ้า มาเปิดเบิ่ง น้ำต้มเครื่องในเราก็ลดลงหน่อยหนึ่งจ้า เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มน้ำไปอีกจ้า ต้มจนกว่าเครื่องในเราเปื่อย เพิ่มน้ำไปอีกจ้า ต้มต่อจนกว่าเครื่องในเราเปื่อยได้ตามที่เราต้องการจ้า เราต้มเครื่องในมากะครบเวลาสามชั่วโมงแล้วจ้า เดี๋ยวก็จะมาเช็คเบิ่งจ้าว่าต้มเครื่องในเราเปื่อยหรือยัง เราก็ตักต้มเครื่องในจ้า ออกมาซิมเบิ่งจ้าว่าเครื่องในเราเปื่อยหรือยัง หืม เครื่องในเรายังบ่ทันได้เปื่อยดีเลยจ้า ยายอ้อยก็จะต้มให้เครื่องในเปื่อยๆจ้า ยายอ้อยจะต้มต่ออีกหนึ่งชั่วโมงจ้า ต้มให้เปื่อยๆเลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาต้มต่อให้ครบเวลาจ้า หลังจากเราต้มเครื่องในต้มต่ออีกหนึ่งชั่วโมง เราก็ต้มครบเวลาแล้วจ้า อู้ย กลิ่นหอมเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาเช็กเบิ่งจ้า มาซิมเบิ่งว่าต้มเครื่องในเราเปื่อยดีหรือยัง ต้มเครื่องในเราก็เปื่อยดีแล้วจ้า ได้แล้ว พอแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มเครื่องใน เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาเลย ต้มเครื่องในเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วย ปรุงต้มเครื่องในกินกันเลยจ้า เครื่องปรุงต้มเครื่องในก็มีบักนาว ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย พริกป่นจ้า ก่อนเราจะปรุงรสชาติต้มเครื่องในเราต้องชิมรสชาติน้ำต้มเบิ่งก่อนจ้า เพราะว่าเราใส่เกลือใส่ชูรสลงไปตอนเราต้ม ถ้ารสชาติพอดีแล้วเราก็จะบ่ปรุงเพิ่มจ้า เติมแค่พริก บักนาว ต้นหอม ผักชีใบเลื่อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาตักต้มเครื่องในใส่ถ้วยปรุงกันเลย ต้มเครื่องใน ต้มแบบยามมีงานมีบุญ ทางอีสานบ้านเราจ้า ต้มเครื่องในก็จะหอม เป็นอาหารบ้านบ้าน เฮ็ดง่ายเครื่องปรุงก็บ่หลายจ้า แต่แค่เราต้องใช้เวลาต้มเครื่องในโดนเท่านั้นเองจ้า เราต้มเครื่องในโดยเตาถ่าน ต้มเครื่องในเราก็จะเปื่อยนุ่มดี แล้วก็หอม อีกอย่างก็ช่วยประหยัดแก๊สได้นำจ้า เสร็จแล้วเรามาปรุงต้มเครื่องในกันเลยจ้า แต่ก่อนจะปรุงเราจะมาชิมรสชาติน้ำซุปต้มเครื่องในก่อนจ้า ว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ พอดีบ่ รสชาติน้ำซุปพอดีเลยจ้า บ่ต้องปรุงชูรสน้ำปลาเพิ่มเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกป่นจ้า ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า ปรุงได้ตามใจเลยจ้า เสร็จแล้วก็บีบบักนาวจ้า แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติก่อนจ้ะ รสชาติจัดจ้านเข้มข้นแซ่บจ้า เสร็จแล้วก็โรยต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ใส่ลงไปหลายๆเลย จะได้หอมๆ ใส่ต้นหอมผักชีใบเลื่อยลงไปแล้ว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปรุงรสชาติต้มเครื่องในเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า เราจะชิมเอาเป็นเศษเนื้อก่อนจ้า ว่าเศษเนื้อเราเปื่อยดีบ่ อืม รสชาติต้มเครื่องในเรา รสชาติจัดจ้านเข้มข้น เศษเนื้อเปื่อยนุ่มพอดีจ้า เครื่องในก็เปื่อยนุ่มกำลังดี แซ่บจ้า ต้มเครื่องในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มเครื่องในกินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียว หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม